ก็เลยวางแผนว่าที่นี่แหละเป็น moment ที่เรารู้สึกว่าจังหวะหลายๆอย่างมันลงตัวครับ
แผนนี้คิดนานไหมคะแผนนี้แผนเซอร์ไพรส์คิดนานไหมคะ
ไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงอะไรขนาดนั้นครับแค่คิดในใจว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็น moment ที่มีแค่สองคนอะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าผมเคยเห็นคนขอแต่งงานกันแบบต่างประเทศแล้วทุกคนร่วมกันตบมือผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นผมเขินผมก็เลยคิดว่าเอา moment ที่ คือเราใส่ไว้ในกระเป๋ามาเป็นเกือบอาทิตย์เลยครับแล้วก็ดูซิว่าตรงไหนจะเป็นจังหวะที่ดีจังหวะที่ดีแล้ววันมันก็หมดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบว่า ตรงนี้แหละโอเคแล้วก็ตามรูปนั้นเลยครับ
ความรู้สึกวันนั้นมันตื่นเต้นแค่ไหนพี่อเล็กซ์
แต่ละวัน
มันก็ไม่ตื่นเต้นแต่มันก็มีความซึ้งมากกว่าที่คิดไว้นะครับแล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากจนกระทั่งพอแบบได้คุยกับ ทางบ้านของเขาบ้านของเราและเห็น รอยยิ้มที่ทุกคน happy กับเราสองคนเนี่ยก็เลยเริ่มแบบเริ่มซึ้งเริ่มแบบ
เล่า moment ตอนอยากให้ฟังได้ไหมแบบ
จริงๆจริงๆตอนนั้นก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่หวือหวามากขนาดนั้นเพราะว่าโดยธรรมชาติผมก็แบบ อยากให้มันธรรมชาติที่สุดไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไม่คิดไว้ในใจแล้วว่าไม่ได้อยากได้ภาพไม่ได้อยากได้อะไรเลยอยากได้ แบบ memory แค่คนสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็ moment นั้นหรอ
พูดอะไรอ่ะ
ก็คือ ถ้าเรื่องรายละเอียดพูดอะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเก็บไว้แค่สองคนแต่แค่มันแค่เล่าให้ฟังแล้วกันว่าอยู่บนเรือ
เออ
เราพายออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ เอาวะ ตรงนี้แหละใช่ถ้ากลับฝั่งก็คนก็เยอะตรงนี้แหละแล้วก็เลยให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติเป็น
อืม
moment ที่ดีมากครับผม
แล้ว react เขาตอนที่เราพูดขึ้นมาหรือยกแหวนขึ้นมาตอนนั้นเขาเป็นไง
เขาถามว่าคืออะไร
จริงเหรอ
เพราะว่าเราไม่ได้อยากใส่กล่องกลัวเขาจะรู้อะไรเงี้ยเราใส่เป็นแบบเหมือนถุงเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาอย่างเงี้ย เขาก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าจริงๆแล้วแบบหลอกเขามา ให้เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น บนทริปนี้
ระหว่างก่อนที่มันเกิดขึ้นมันมีกังวลไหมว่าเขาจะจับได้กลางทาง
คิดว่าเขาจับไม่ได้เพราะว่าเราก็คอยถามเช็คอยู่ทุกวันว่าใจหนึ่งก็รู้ว่าเขารู้หรือเปล่ามีใครแอบบอกหรือเปล่าหรือเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่าก็พยายามเช็คเช็คเช็คแต่ก็ได้ข้อสรุปว่าเขาไม่รู้แน่นอน
มีน้ำตาไหมคะวันนั้นเป็นไงน้ำตา
วันนั้นอ่ะยัง ก็มีนิดหน่อย
เราหรือเขา
ผมว่าทั้งสองคนแหละแต่ว่ามัน
แต่ถึง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็พอเรากลับมาก็คือผมบินต่อไปอยู่ภูเก็ต5 วันแล้วก็เนี่ยแล้วก็มางานนี้เลยแล้วก็แบบก็เลยยังไม่ได้มีเวลา process มันมากเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าอยู่ในกระเป๋าเราพี่อู๊ด
อะไรนะครับ
แหวนแหวน
กระเป๋าอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่กลัวหายเหรอ
ไอ้หายอะไม่เท่าไหร่ครับแต่เวลาเราสแกนขึ้นเครื่องกลัวจะโดนมากเลยเพราะว่าเราใส่ในกระเป๋าเราแล้วก็เอาละ แล้วก็ไปแล้วเสื้อดูเสื้อว่าเอ๊ะมัน
โอนเสื้อไปกับแหวน
เสื้อเดี๋ยวกลัวแหวนจะหายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตื่นเต้น moment ตื่นเต้นอยู่นิดหน่อย
คือ พกไปทุกที่ที่ไปเลย
ก็ประมาณนั้นครับแต่จริงๆผมไปหลายประเทศแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ผมบินเอาไปให้แล้วก็พออยู่ที่นู่นแล้วเราก็ไปอีกหลายๆที่ แต่ moment ที่อยู่กับเขาแค่สองคนจริงๆอ่ะมันคือท้ายของทริป
อเล็กกับรู้สึกว่าสุดรอแต่อยากให้
ถึงเวลาแล้วพร้อมแล้ว
ก็รู้สึกว่าด้วยหลายๆอย่างเราก็ แบบคบกันมาหลายปีมากๆแล้วแล้วก็ด้วยวัยด้วยงานด้วย หลายๆอย่างที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องรอจังหวะที่มันพร้อมกว่านี้ด้วยงานด้วยการแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวการแบบว่าดูแลครอบครัวของเราให้อยู่ที่ได้ เรื่องปัจจัยต่างๆเราก็อยากให้มั่นใจว่ามันโอเคแล้วมันเซ็ตแล้วเราถึงมองไปถึงครอบครัวของเราในอนาคตเราก็อยากให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยทุกคนเซ็ตหมดแล้วแล้วก็เป็นเราและเป็นของเราและอนาคตมันก็เลยใช้เวลานานกว่าที่คิดนิดนึงครับผม
ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนที่จะไปติดแหวนไหมคะ
จริงๆต้องคุยอยู่แล้วครับเราคงแบบ เราก็จะมีการพูดคุยกัน
คือคุยโดยที่แบบในใจยังไม่รู้เลย
ไม่รู้ ก็คุยกันแล้วก็ คือแฟนเขาบอกว่าอยากได้ให้เป็นเซอร์ไพรส์มากครับเขาก็อยากให้ก็เลยพยายามจะแบบเก็บเป็นความลับหาจังหวะเข้าไปคุยตอนที่เขาแบบไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็
แต่คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่รู้
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ ไม่เขาถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็แบบลูกสาวคนโตของบ้านด้วยคนแรกด้วยก็ดีใจที่เขาแบบตื่นเต้นไปกับเราแล้วก็แบบยินดีกับเรา
ตอนนี้วางแผนนะคะว่าเมื่อไหร่จัดงานอะไรอย่างนี้
จริงพี่สาวแต่งปลายปีก็เลยคิดว่าน่าจะหลังจากนั้นแต่ตอนนี้ ก็มันเพิ่งกลับมาเลยจริงๆแล้วก็เลยแบบ ยังเริ่มดูหลายๆอย่างรายละเอียดต่างๆนานาแล้วว่าจะแบบประมาณไหนที่ไหนยังไงกี่คนนู่นนี่นั่นก็เริ่มคิดกันเล่นๆแล้ว
ต่างประเทศไหมคะประเทศ
ประเทศไทยประเทศไทยครับประเทศไทย
ตัวพี่เล็กเตรียมเข้าคอร์สเจ้าบ่าวอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
มีด้วยอะครับ <laughs> ขอเจ้าบ่าวต้องทำอะไรบ้างไม่มีครับ
เราจะบ่าวเจ้าสาวอย่างงี้
เจ้าบ่าวเจ้าสาวดูแลตัวเอง
ฮะคิดว่าคงไม่ขนาดนั้นครับคือถ้าเราจัดงานเรารู้สึกว่า ด้วย การที่เรารู้จักกับคนเยอะๆเราก็คงจะต้องมีงานที่แบบ คนเยอะงานหนึ่งแล้วก็อยากได้งานที่แบบ แบบ ธรรมชาติแบบกันเองไม่ต้องอะไรมากมายมันคือ moment ที่เราจะแชร์กับครอบครัวกับเพื่อนที่เราสนิทกับคนที่แบบ ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะได้ความสำหรับผม ความรู้สึกมันสำคัญกว่าแบบมันจะออกมายังไงในสายตาของคนอื่นมากกว่าครับผม
แต่ว่าจัดริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
คิดอยู่ครับคิดอยู่แต่ยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ก็พยายามมา
ภายในปีหน้าทัน
ยังไม่ใช่ในปีนี้แน่นอนครับผม
ปีหน้าจะทันไหม
น่าจะต้องเป็นปีหน้าอยากคือผมก็ไม่อยากทิ้งไว้นานเหมือนกันครับ
อันนึงเห็นเพื่อนๆเข้ามายินดีมากมายมีเต้ยด้วยอะไรเงี้ยเต้ยว่าไงบ้างคะแบบได้คุยกัน
ครับครับผมครับ เขาก็ยินดีแต่ผมก็แอบแบบแอบแบบว่าเกรงใจเขาเขาก็เกรงใจผมด้วยพอเขาเข้ามายินดีเขาก็แบบก็แล้วก็มีข่าวที่ออกไปว่าเต้ยเข้ามายินดีแล้วผมก็เข้าใจเขาเพราะว่าเขาบอกเต้ยไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของแบบ เรื่องของข่าวคือเขากลัวว่าแบบเหมือนเขามาแสดงความยินดีแล้วมันจะทำให้แบบคนไปให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากกว่าซึ่งเราเป็นเพื่อนกันเราเข้าใจตรงนี้กันเราก็ไม่อยากที่จะต่อยอดข่าวตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้มีแบบ มันควรจะเป็น moment ของเนาะของความรักของคนสองคนที่กว่าจะกอดมันไม่ควรจะแบบดึงคนนู้นคนนี้เข้ามาเพื่อแบบ มาแบบไม่รู้นะในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
ตัวพี่เจนนี่เข้าใจไหมคะ เขาแบบ
เขาไม่
ไม่อะไร
เอามาอะไรกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผม ใช่ครับ
ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆเนาะเขาไปยินดีด้วย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เราทำกิจการการงานอะไรของเขาเหมือนเราเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่ครับก็ทำธุรกิจทำกิจการทำองค์กรทำอะไรของเราเหมือนเดิมครับ
แล้ววงการบันเทิงก็
ยัง
ก็รู้สึกว่าก็ยังหาจังหวะที่ดีในการแสดงอยู่แต่ว่าเราก็ทำออกรายการออกอะไรก็คือยังอยู่ในวงการบันเทิงเพียงแต่ว่าไม่ได้เล่นละคร
พอแต่งงานเสร็จตั้งใจจะวางแผนแบบ
มีครอบครัวหรือแบบ
เบียดต่อครอบครัวต่อมีลูกมีน้อง
มีน้องเลยไหม
จริงๆผมก็พอถ้าเราแต่งงานเราก็35แล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเห็นพี่ชายเรามีลูกเล็กๆแล้วเราแบบอยากมีมาก
อ่า
อยากมีมากแล้วก็ไม่อยากจะเป็นผู้ปกครองที่แบบเหมือนเราทำค่ายกับเด็กอ่ะแล้วเราเห็นผู้ปกครองเขาอยู่กับเด็กเขาแบบลูกๆเขาอ่ะเราก็ไม่อยากเจออายุมากจนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็อยาก ก็ถ้าพูดตรงๆก็คืออยากมีเร็วๆเหมือนกันครับ
ก็เป็นเจ้าบ่าวด้วยว่าที่เจ้าบ่าวด้วยว่าที่คุณพ่อด้วยไหมเอ่ย
ก็ hope so hope so
อ่า
hope so อยาก ก็อยากมีครอบครัวอยากมีตัวเล็กๆอยากชีวิตอยากไปในทางนั้นอยู่เหมือนกัน
กี่คนดีคะ
แฝดเลยมั้ย
ก็แฝดไม่น่าไหวอ่ะ
รับมือไม่ไหว
เพราะว่าไม่รู้เลยครับให้มันเป็นแบบให้เป็นไปตาม ใช่ต้องถามทางแฟนด้วยว่าเขา
แล้วข้างคุณเราอ่ะ
ถ้าเป็นผมหมอ ผมว่าสองคนน่ะกำลังดี
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ใช่ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็ไม่สองก็สี่ไปเลย
เล่นเบิร์ดเนาะ
ไม่รู้
พี่เจนนี่ทราบไว้
แต่ว่า
บอกแล้วพูดแล้ว
ครับก็หวังว่าครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับใช่ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
พี่เล็กเดี๋ยว insert นิดนึงนะพี่เล็ก
ครับผม
ตอนที่พี่สัมภาษณ์งานที่แล้วคือเตรียมหน่อย ตอนที่พี่สัมภาษณ์งานที่แล้วพี่คิดว่ามีไอคอนเลยอ่ะ
คิดไปแล้ว
แล้วพี่วันนั้นพี่ถามเสร็จพี่รู้สึกว่าเล็กมีอะไรอ่ะ
ครับผม แต่ว่าคิดในใจว่าใกล้แล้ว
มีพิรุธอ่ะ
ใกล้จะหลุดแล้ว
ใช่วันนั้นอ่ะพอสัมภาษณ์เสร็จในหัวคิดว่ามีอะไรแน่ๆ